ผมไม่รู้จะวิจารณ์ยังไงวะ
เฮียตอนแรกเจ๋งคือแบบลำดับซีนใส่ภาพเชิงสัญลักษณ์แทรกเข้าไป มันดึงอารมณ์หรือแบบความเป็นตัวละครหรือแบบ เอกลักษณ์ของเรื่องออกมาได้หมดเลยฮะ
คือ
แล้วเรารู้สึกว่าแบบบรรยากาศที่แบบ เฮียซีนใต้พระจันทร์มันตรงริมแม่น้ำเนี่ยมันสวยมากๆ
คือผมเข้าใจแหละว่ามันเจ๋งจริงแต่ ผมยังไม่รู้หรอกว่าไอสิ่งที่ไอตัวละครอะไรมันพร่ำเพ้อหรือแบบมันเปรียบเทียบอะไรนู่นนี่นั่นคือแบบไม่เข้าใจบางบทพูดที่แบบเขาพูดกันอะ
ยกตัวอย่างได้ไหม
ผมยกมาเป็นแบบรูปธรรมออกมาไม่ได้เพราะว่าแบบผมดูแล้วผมก็ไม่ได้เน้นในเรื่องบทสนทนาอะไรมากเท่าไหร่ผมแค่เน้นแบบใจความสำคัญหลักของมันแค่นั้นทีนี้ประเด็นต่อมาที่ผมอยากจะตั้งคำถามคือว่าด้วยเรื่องของฟาสหรือแบบละครตลกอะไรไร้สาระที่แสดงถึงความผิดพลาดของมนุษย์เนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้นะว่าไอ้พระเอกเนี่ยมันทำงานอยู่ในคณะละครสัตว์เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ประหลาดที่ต้องมาต่อสู้กับไอ้พวกแบบอสูรกายหรือแบบพวกปีศาจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบแสดงเป็นแบบละครอะไรเงี้ยเพื่อความบันเทิงตลกขบขันอะไรให้มนุษย์อ่ะ แล้วคือแบบผมไม่รู้ว่าไอ้ประเด็นตรงเนี้ยมันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องมากน้อยขนาดไหนอ่ะ
มันเป็นแค่ backstory มันเป็นแค่การเกิดปูมหลังละคร เป็นการ set character คร่าว
ว่าง่ายคือแบบมันเป็นแค่ background มันเป็น setting รองใช่ปะ
ๆมันต้องใช้ตรงนี้อยู่แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบพล็อตทั้งพล็อตนะมันแค่ใช้บางส่วน ในตอนหลัง
อ๋อครับผมครับ
ๆเอายิงชอบที่มันเล่นภาพเยอะ ตอนแรกนั่นแหละเรารู้สึกว่า ตอนช่วงหลังๆมันจะ drop ลงมาละกับอนิเมะหลายเรื่องแหละแต่ว่า มันจะเปลี่ยนเป็นแนวสืบสวนสอบสวนแทนซึ่ง ไอ้เคสที่มันยาวถึง3 ตอนแต่ว่า มันเดาง่ายไปหน่อย ด้วยความที่ว่าเรื่องมัน ใช้มุกที่ค่อนข้างแบบ จำเจมากแนวสืบสวนก็คือ การทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครบางตัวน่าสงสัยมากๆแล้วก็เอาคนร้ายตัวจริง ไปหลบๆซ่อนๆอยู่ฉากแล้วเรา จะไม่รู้ ซึ่งเฮียเราคิดว่ามันเดาได้ง่ายมาก เรื่องมันสามารถเรียบเรียงมาให้ แต่ว่า มันทำไม่ได้
ยังพอ enjoy อยู่ใช่ไหมครับประเด็น
มันดูสนุกมันเป็นเรื่องที่ดูสนุกแต่ว่าถามว่าแบบ มันเจ๋งขนาดนั้นเลยหรือเปล่าเราก็คงบอกว่าไม่
ซึ่งผมชอบเคมีคู่พระนางนะมันขี้เล่นดี ส่วนตัวชอบเคมีคู่พระนางเรื่องนี้ไหมครับผม
ก็กวนตีนดีครับชอบ